สวัสดีครับ มาอยู่กับ Pick Tips อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมีทิปเล็กๆเกี่ยวกับการเลือกไม้เทนนิสมาให้ดูกันนะครับเป็นการเลือกว่าด้ามจับอันไหนที่เหมาะกับเรา หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราเลือก grip เนาะมันจะมีตัวเลขที่ปลายของด้ามจับนะครับเราก็ดูว่าเราเลือก grip ไหนเหมาะกับ grip ไหนนะครับแล้ว เลือกยังไงอะ ไปดูกัน อย่างอันนี้นะครับ grip หนึ่งวิธีการวัดก็ง่ายมากเลยนะครับผมกางมือมาแบบนี้ แล้วผมก็กำไปที่ปลายไม้แบบนี้นะครับจับไม้ธรรมดาเลยนะครับผม แล้วก็มาดูตรงนี้ ถ้าเกิดว่าไม้ที่เหมาะสมเนี่ยนิ้วชี้ของเราจะต้องวางลงไประหว่างนิ้วนางกับข้อนิ้วโป้งได้นะครับผมถ้าอย่างเงี้ยมันเล็กไปแล้ว ไม่ผ่าน เรามาดูที่ grip 3กันบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลยกางมือออกมานะครับ กำไป จับปุ๊บ เห็นไหมครับว่าที่ตรงนี้เหลือเยอะมากเลย เราเอานิ้ววาง เฮ้ย วางได้ โอเคเลยนะครับ แบบนี้คือ grip ที่เหมาะสมกับมือของคุณเอง อันเนี้ย ผ่าน แต่ถ้าเกิดว่า grip ที่คุณซื้อมาคุณชอบไม้นี้มากเลย แต่ว่า grip เนี่ยมันไม่พอดีกับมือคุณ ไม่เป็นไร ซื้อตัวที่เล็กมาได้เพราะว่าเราสามารถพันเพิ่มได้ด้วยการใช้นี่ over grip นั่นเองนะครับผมในการพันทับไปหลาย ๆ ชั้นก็ช่วยเพิ่มให้ด้ามจับเนี่ยมันกระชับมือมากขึ้นได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ grip ที่มันใหญ่มาเลยเนี่ยจะทำให้มันเล็กลงเนี่ยมันจะยากกว่า มันต้องเปลี่ยน grip ต้องให้ช่างทำเราทำเองไม่ได้ ซื้อเล็กหน่อยแล้วมาพันเอาเองง่ายกว่านะครับ จบลงไปแล้วนะครับกับ Pick Tips ตอนการเลือก grip ที่ถูกต้องนะครับผมยังไงโอกาสหน้าถ้าผมมีโอกาสได้มาแนะนำกีฬาอะไร หรือเป็นของเทนนิสก็ตาม หรือเป็นของกีฬาอื่นใน Decathlon นะครับรอติดตามกันได้ทาง Facebook Decathlon Saphanmai กดไลค์ไว้กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดต้องการสินค้าดีๆนะครับสามารถมาที่ Decathlon Saphanmai นะที่โลตัสหลักสี่ ตกลงมันคือที่ไหน มันคือที่เดียวกันครับบ๊ายบาย